อันนี้ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
สองร้อย
อ๋อ อันนี้สองร้อยคุณป้ามีกี่ราคาเอ่ย
ร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบสองร้อย
ร้อย
นั่งรถจากกรุงเทพมาสองชั่วโมงฉันจะไม่ได้มาเพื่อถุงเล็กแน่ๆจ้าอัดไปเลยแบบบึ้มอิ่มมาวันศุกร์ตอนห้าโมงได้คิวที่สิบจริงๆเรารอแค่แป๊บเดียวเองนะสามชั่วโมงหยอกสามสิบนาทีก็ได้แล้วเป็นเพราะเขามีคิวแยกเครื่องด้วยและไฮไลท์มันอยู่ที่จังหวะนี้ค่ะทุกคนใส่กระเทียมไปแล้วหนึ่งอ่ะสองสามสี่ห้าหกตอนแรกฉันคิดว่าเขาให้แค่ชาคนข้างหน้าเขาสั่งหนึ่งร้อยบาทได้หอมเจียวเท่ากันเลยแล้วคุณลุงก็คือบิวไม่หยุด
แปด ย น่าจะ คน ฉัน
ยังไม่หยุดอีกมันล้นแล้ว
หรือต้องเรียกว่าบิวให้อยู่ได้ของมาแล้วเราก็ไปนั่งชิลที่ริมหาดทรายกันค่ะทุกคนพิสูจน์กันเลยว่าคอมเมนต์ลบๆมันจริงหรือเปล่าเข้าไปแล้วจะอืมหอยมันสดมากค่ะทุกคนไม่มีความเป็นเมือกเลยรสชาติดีเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่จัดจ้านพระรามแปดความเผ็ดนะเค็มเปรี้ยวกำลังดีพอกินไปสักพักนะความเผ็ดเริ่มไล่ขึ้นมาค่ะทุกคนเริ่มไม่ใช่กำลังดีแล้วเริ่มเผ็ดแต่เป็นเผ็ดที่อร่อยส่วนตัวอิ่มชอบนะเห็นบางคนบอกว่าเค็มมากน่าจะแล้วแต่คนนะคะเพราะอิ่มกินแล้วไม่เค็มโดดมันอร่อยนะอร่อยแบบ
มา หืม มี แต่ และ อันนี้
อร่อยจริงแต่จะขีดเพราะหอมเจียว